ถ้าคุณคิดว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คือคุณตาใจดี ผมขาวฟู ชอบแลบลิ้นถ่ายรูป ขอให้หยุดคิดเดี๋ยวนี้เลย เพราะชายคนนี้คือหนึ่งในคนที่เปิดประตูนรกให้มนุษยชาติโดยไม่ได้ตั้งใจ และอีกคนหนึ่งโรเบิร์ตโอเพนไฮเมอร์ไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ แต่คือคนที่กดปุ่มทดลองว่ามนุษย์แม่งจะบ้าพลังได้ขนาดไหน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องระเบิด แต่มันคือเรื่องคำเตือน คำเตือนที่ดังเกินไป แต่โลกเสือกไม่ฟัง ย้อนกลับไปช่วงปลายทศวรรษ 1930 โลกกำลังจะเข้าสู่โหมดฆ่ากันเป็นงานอดิเรก เยอรมนีมีฮิตเลอร์ อเมริกามีความกลัว และนักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลที่น่ากลัวกว่าอาวุธทุกชนิด ไอน์สไตน์ในตอนนั้นรู้แล้วว่า ทฤษฎี E เท่ากับ mc square ที่เขาเคยภูมิใจ แม่งไม่ได้แปลว่าสูตรเท่ๆในหนังสือเรียน แต่มันแปลว่าพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ในอะตอมเล็กๆ เล็กจนดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่ถ้าแตกมันออกมาได้ เมืองทั้งเมืองหายไปในพริบตา ไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นคนสร้างระเบิด ขอย้ำก่อนเดี๋ยวเข้าใจผิด แต่เขาเป็นคนที่รู้ก่อนใครว่า ถ้าพวกมึงทำได้ มันจะชิบหายแน่ เขาเลยตัดสินใจเขียนจดหมาย ไม่ใช่ถึงพระเจ้า แต่ถึงประธานาธิบดีสหรัฐ เตือนตรงๆว่า เยอรมนีกำลังจะทำอาวุธจากอะตอม และถ้าอเมริกาไม่รีบ โลกอาจจะโดนพวกนาซีครองด้วยระเบิดที่โคตรบ้า จดหมายนั้นคือจุดเริ่มต้นของโครงการแมนฮัตตัน โครงการที่รวมคนฉลาดระดับเทพ แต่ผลลัพธ์คืออาวุธที่โง่เง่าที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ และคนที่ถูกดึงเข้ามาเป็นหัวหน้าโครงการก็คือโอเพนไฮเมอร์ ชายที่อ่านทั้งฟิสิกส์ ปรัชญา ภาษาสันสกฤต และเชื่อว่ามนุษย์ควรเข้าใจจักรวาล แต่สุดท้ายเขากลับเป็นคนสร้างสิ่งที่จักรวาลควรสาปแช่ง ไอน์สไตน์กับโอเพนไฮเมอร์ไม่ได้สนิทแบบเพื่อนซี้ แต่รู้จักกัน เคารพกัน และรู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่โง่ ก่อนที่ทุกอย่างจะไปไกลเกินแก้ ไอน์สไตน์พยายามเตือน ไม่ใช่เตือนแบบดราม่า แต่เตือนแบบคนแก่ที่มองโลกขาด เขาพูดชัดมากว่า อาวุธนี้จะไม่จบแค่สงคราม มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ เขาไม่ได้กลัวแค่ระเบิด แต่กลัวว่าวันหนึ่งผู้นำโง่ๆจะถือปุ่มแดง แล้วคิดว่าการฆ่าคนเป็นล้านคือเรื่องกลยุทธ์ ไอน์สไตน์เคยพูดประโยคหนึ่งที่แม่งโคตรเจ็บ เขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะใช้อาวุธอะไร แต่ครั้งที่ 4 มนุษย์จะใช้ไม้กับก้อนหิน แปลไทยแบบบ้านๆคือ ถ้ามึงกดนิวเคลียร์ อารยธรรมแม่งพัง แล้วพวกที่รอดก็จะกลับไปเป็นมนุษย์ถ้ำอีกครั้ง โอเพนไฮเมอร์รู้ เขาไม่ได้โง่ เขารู้ทุกอย่างที่ไอน์สไตน์เตือน แต่ปัญหาคือเขาอยู่ในระบบ ระบบที่บอกว่า ถ้ามึงไม่ทำศัตรูก็ทำอยู่ดี และเมื่อการทดลองครั้งแรกสำเร็จ โอเพนไฮเมอร์พูดประโยคที่โลกไม่วันลืม เขานึกถึงคัมภีร์ภควัทคีตา แล้วพูดว่า ข้าคือความตาย ผู้ทำลายล้างโลก ไม่ใช่คำเท่ ไม่ใช่คำอวด แต่มันคือคำของคนที่รู้ตัวว่าแม่งทำอะไรลงไป หลังสงครามจบ ไอน์สไตน์ปฏิเสธทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาวุธ เขากลายเป็นนักต่อต้านนิวเคลียร์ พูดซ้ำๆว่า มนุษย์ฉลาดเกินไป แต่สติปัญญาทางศีลธรรมยังโง่อยู่ โอเพนไฮเมอร์เองก็ไม่ได้จบแบบฮีโร่ เขาถูกเมิน ถูกระแวง ถูกตัดออกจากอำนาจ เพราะแม้แต่รัฐเองก็กลัวคนที่รู้ความลับมากเกินไป คำเตือนสุดท้ายจากไอน์สไตน์ไม่ได้เขียนเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายหรูหรา แต่มันคือท่าทีทั้งหมดในชีวิตช่วงปลาย เขาเตือนว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ไม่ควรอยู่ในมือมนุษย์ที่ยังแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ วันนี้นิวเคลียร์ยังอยู่ ปุ่มแดงยังอยู่ และผู้นำโง่ๆก็ยังมีอยู่ทุกยุค คำถามคือเราจะฟังคำเตือนของคนฉลาด หรือจะรอให้คนบ้ากดปุ่มก่อน เพราะครั้งหน้ามันอาจจะไม่ใช่แค่เมืองเดียวที่หายไป แต่มันอาจจะเป็นโลกทั้งใบ และตอนนั้นจะไม่มีไอน์สไตน์ไม่มีโอเพนไฮเมอร์เหลืออยู่ มาบอกเราว่า กูเตือนแล้วนะ